สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ได้ขับรถมาเอาเครื่องหยอดข้าว6แถวใส่รถไถนั่งขับนะครับ 21 แรงจนถึง 60 แรงนะครับ ครับลูกค้าจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นขากระทู้นะครับ เตรียมจะส่งขึ้นรถนะครับ ลูกค้าเอา2ตัวนะครับ2เครื่องครับ นี่ครับ หน้ากว้าง1.30 เมตรนะครับ ระยะห่างของขาก็อยู่ที่ 25 เซนนะครับ ครับผมนี่ครับจัดส่งอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เป็น2เครื่องนะครับ รถไถนั่งขับ กำลังเอาสินค้าขึ้นรถนะครับ ลูกค้ามารับเองจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับ2เครื่อง
ก็
2เครื่อง
กดไลค์ให้คนนะคะกดไลค์ให้คนนะคะ สิถ่ายรูป
ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับเบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 081-120-6955 ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
กดไลค์